ขอราชาออฟเลเดอร์ราชาออฟเล
อันนี้อันนี้อันนี้
แต่เขาโชว์ป่า
เย็ดเย็ด
เอาดิเก่งดิ
อิฟเน็ตมันอยู่ไหนวะอิฟเน็ตหาไม่อิฟเน็ตไม่เจอเมื่อกี้เล่นอยู่เลย
เขาลืมวิธีเล่นตอนนี้แล้วอ่ะ
ไม่อิฟเน็ตมันอยู่ไหนอะไฟเตอร์
เออไอตอน skin มึงนี่กูโคตรอยากได้เลย
อืม
หมด
กูโหดแล้วกูสายเตะเทปทูอยู่แล้วกูไม่เน้นเก่งกูเน้น
ไอเฉิงก็ลองซื้อดูเฉิงลองซื้อดูราคาก็เฟี้ยวๆหน่อย
รวยไว้ก่อน เอ้ยอันนี้ตัวนี้ไม่แพงนะอันนี้2,000เอง
2,000เอง
ฮะ
เฉิงเฉิงเฉิง
ฮะ แม่งเต้นแม่งเต้น
เปล่าเอ้าไอ้เฮียนี่ออฟเหรอหรืออะไร
เอาได้นะ
ไอ้ยกูดึง
โคตรสวย ฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้ยกูตาย
ฮะ
อ้าว
ทำไมมัน
คุณเฉิง
กูกำลังไปกูกำลังไป
วิ่งไวขนาดนั้น
คุณเฉิงมาเลยเพื่อน
เฮ้ยชิบหายแล้วครับ
ไอเฉิงไทยเฉิง
โอ้ my god
เฉิง
กูว่าไม่ดีนะ
ไอเฉิงไอเฉิงโอ้ไอเฉิงไอเฉิงไม่ดีแล้วเฉิงเอาใจเย็นกันเลย
กูเพิ่งตายไปเลยกูโดน first blood first blood
ยังแหวนมันแรงจังอ่ะเฮ้ยเหี้ย
ไม่ตายเหมือนกัน แล้วก็เทรดสู้
แวนมัน
ตายหาแน่ๆครับ
ลองมา เฮ้ยเล่นได้นะ
ไว้
นี่มาช่วยหน่อยดิแฮม
เขาลืมตอนนี้
มึง
โอ้ยอย่าถ่ายไม่โดน
คุยแม่งจะตายอยู่แล้ว
โอ้โอ้โอ้
ลืม
fuck fuck ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยมาไหนเนี่ยแต่คนไอ้เชี่ยนี่ก็ไม่ยอมตายสักทีไว้สัตว์
ไอตะวันได้แล้วนะ
มึงจะถึกไปไหนวะไอ้เหี้ยมึงเก็บให้พ่อให้แม่มึงไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เลย
เอาดิเอาดิ
โอ้ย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 มาเยอะเกินโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยเฟนดิกไปตายทีวะอ้า
เทรนเกินแล้ว
อ้า
เฉิงเฉิงเฉิง
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดียวอีกทีเดียว
ไปเลยตายเลยกู
แม่งยังฆ่าพินเตอร์อีก
เออ
โคตรหิวอ่ะ
โอ้โห
กูโดน
ไอเฉิง
โอ้โหโอ้โห
อีกแล้ว ไอแฮมแม่งเล่นเวอร์จัด
มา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 
เฮ้ยเฮ้ยพินเตอร์พินเตอร์เร็วมึงตัวเดียวที่ฆ่าได้อะเพื่อน
พยายามอยู่เพื่อน เออ
ตายคือไอ้
ทรงดีอยู่เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ยไอเฉิงผลักออกก่อนเนอะอย่าทำลายเพื่อน
เออเฮ้ยเหี้ยเพจเฮ้ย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 ชิบเป่งแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่นี่เออ
เฉิงตายอยู่ดี เฉิง ไอเฉิงตายอยู่
อ้า
ตาผลักตาผลัก
เออ
เยสมันมา
ไม่
ไอเฉิงดับไอเฉิงดับ
โหดมันมาแบบเก่ง
มันต้องอย่าเอ้ย
ดับ
จบเลยอ่ะจบเลยอ่ะ
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นน่ากลัวชิบหายป้อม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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
เพนก็มาอีก
เอาปะรอมาเล่น
เอาเดี๋ยวดีได้เลยได้เลย
มัน
โอ้ยเหี้ยแต่กูต้องอยู่ล่างเหรอเนี่ย
มันล่อเขานั่นแหละ
กูว่าชิลอยู่แล้ว
เกิดมาเขาตายอ่ะ
อุ้ยอีกนิดเดียวเองเฉิง
ไม่ถึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถึงก็ไม่มี
อันตีเออตีหมดพอดี โอ้ยอยู่ก็แรงเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นโอ้
ไปช่วยตะวันดีกว่า
ใจเย็นลูกพี่
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยบัวขาว
มึงเอามาเสิร์ฟวะเนี่ยนี่คือมึงเอามาเสิร์ฟวะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันไปหาโอ้
ไอ้คนไปเลยเนี่ย
โอ้ขอโทษเพื่อน
แม่งฟิกออกไอ้
ไป
ทำไมมันมั่วกันจังวะเนี่ยนัวมั่วจัดอะเมื่อกี้
พี่ครับพี่ครับผมขอได้ไหมขอได้ไหมแม่มึงตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเทรน
เฮ้ย
ไป
แฮมแฮม
เดี๋ยว
เพนแพ้ไหน
โอ้
เสิร์ฟแฮมเสิร์ฟ
โคตรแรงเลย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยแม่งครึ่งหลอดแล้ว
แป๊บหนึ่งเหี้ยอะไรเพื่อน
ปะล่างก็ได้วะ
หมดไอ้ควรมาล่างมาเฮ้ยเอาเดียวดิไหนๆก็
บอกว่าแฮมไม่ใช่
โอ
ล้าง้ให้
ยเหี้ยเจ็บ
มึงดูดิมึงดูเลือดมันดิดูเลือดความชั้นต่ำมันดิ
เออ เลือดความชันต่ำ
เฮ้ยแล้ว
บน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 
เฮ้ย
บนกลาง
ไอ้เหี้ยแม่งทุกที่เลยสัตว์
เหี้ยมึงอย่าเยอะไปไหน
ไม่แล้วเองจะลงมาทำไมอะไปเจอ
ก็
ไม่เคลียร์
ลงมาช่วยไงเอ้ย
เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์ wave ก่อน
ขอโทษ
ปีเตอร์เคลียร์คลิปด้วยปีเตอร์ใจเย็น
พยายามอยู่เนี่ย
ยัง
แฮม
มันอยู่ทุกที่เลย
ไม่ตาย
แฮมต่อยแฮม
สัตว์เฮ้ย
เฮ้ยแฮมแฮมแฮมตอนอะไรแฮม
ไม่รอด
โอ้ยเจ็บจัง
อยาก
มวยดิ
กระป๋อง
ฆ่า
ปึงหลังลำ
กูไม่ได้เล่นโคตรนาน
เจอ
ปุ้ย
เองเจอเทนคีนี่เทนติดคีเว้ยบอกเลยอะ
กรีดโคตรดังเลยเมื่อกี้
คีอะไรวะ
มันออกเกียร์อ๋อกูก็ว่า
เออเอาไม่เอารูนคีมา3.2ไว้แล้วมันติดบ่อยมากเลยไม่รู้ไปเลยติดไอตอนแทงด้วยนะโคตรโหด
ติดตอนแทง
เออไอตอน skill มันจะแทงเว้ยแล้วมันติดตอนแทงตลอดอะแทงมันจะแรงมากเลยแบบ700
แล้วแม่งขี้เลย
เออโอ้
ถ้าเมื่อกี้มันตีใส่กูนะครับ
นี่
ไอ้ทำไมมัน
เอ้ยมีคนมาเสิร์ฟมีคนมาเสิร์ฟตะวันออ
โอ้โห
ไหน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 
เดอร์มาเสิร์ฟครับ
เอามันเหี้ยอะไรวะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยมาเสิร์ฟจะมาฆ่าเห็นนะ
ยังอึดอยู่ยังอึดอยู่
อ๋ออ๋อ
ไม่อึดแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่
อยู่อยู่
ไม่อึดได้แค่นั้น
งอ๋อแรงจังวะเดี๋ยวขอยิงฟรีได้บอก
มันร้อนดั่งไฟใจมันร้อนแรงดั่งไฟอยู่แล้วแหละใจมัน
แม่งเอ้ย
จัดแรงดาวไฟเออร์
สู้ดั่งไฟใจมันร้อนแรงดั่งไฟ
อยู่ในปาร์ตี้ เอาไม่ใช่แม่งคนละเพลงเดียวกัน
แฮมกูช่วยตีบัฟแฮมเฮ้ยแฮมกูช่วยตีบัฟโอ้โห
<laughs> ออกช่วยตีบัฟ
รอเติม
เสิร์ฟไอเทนมันเสิร์ฟไปแล้ว
เอ้ยจะออกไปขู่ทำไมอะมันกลัวหมดแล้วเนี่ยจะออกไปขู่ทำไมเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วจะได้กลัวกูจะได้กดได้บ้างไม่เคยกดได้ชีวิตนี้เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 
กูว่าไม่ดีตืดตืดตืดดืด
เพนมันจะเล่นกูเพนมันจะเล่นกู
ดืด มันจะเล่นทุกคนอ่ะโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เออโอ้ยโคตรแรงใจเย็นดิวะไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมันมาแต่กิ้งเหรอทำไมเลนบนมันไม่ค่อยอันนั้นเลยวะเลนบนมัน
เฮ้ยมันแรงจังวะฮะไอ้นั่นอะ
ต้องไปบอ
ทำไมเวฟบนมัน
พอพูดเว็บบน <laughs> มาเลย
เออทำไมเว็บบนมันเป็น
ไม่ มันทำไมกูแค่สงสัยทำไมเวฟบนมันแบบแปลก
ไม่มันทุกเกมนะเขาบอกให้มันทุกเกมมันเว็บบนเนี่ยเว็บบนนี่มันติดปัญหาตลอดเลยเขาไม่เข้าใจเหมือนกันเว็บบนจะเป็นเลนเดียวที่แบบ
ไม่ ไม่ว่าใครเล่นก็ตาม
โอ้
เทนไทยเองนะ
อยู่สูงสูงมันหนาวไง
ๆอยู่สูงสูงมันหนาวไอ้เหี้ยนี่เก่งอีก
<laughs>
ว่าคนอื่นอยู่ต่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่คนโลกเหนืออะไรอย่างงี้
เย้แม่งมาเวเอ็มเจแล้วอันนี้
เดี๋ยวเสิร์ฟเพนให้เดี๋ยวเสิร์ฟเพน
ออกคลิว่ะออก
เอ้ยนั่นเหรอโอ้ยถ่ายมาเกือบโดน
เอาเดี๋ยว ไม่เกือบโดนไม่เป็นไรเว้ยมันมีซีซีไม่ต้องกลัว
เออได้เออดีดีดี
บอกแล้วเอาสูตรอะผมเอาสูตรอะครับ triple นะครับน้องๆก็โหดไป
แต่ว่าน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เอาควัก
โอ
เฮ้ยมวยมั้นมั่วยี่ห้อแล้ว
ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบัวขาวบัวขาวเอ้ยเดี๋ยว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 
ปีเตอร์เองบอกเดี๋ยวแต่มอทอสนี่คือเฮ้ยไปเฮ้ยมอทอสดูข้ามปีเตอร์
มากูจับแล้วจับแล้ว
โอเคเออมึงอะไรอ่ะแม่โอ้ไม่น่าดี
โอ้โห ตะวันถ้าเมื่อกี้ไม่ล็อกนะเขากะเสิร์ฟให้วินเตอร์แล้ว
มันจับอยู่
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเข้าปากเลย
เอ้ากูไม่รู้ อ๋อหมายถึงเสิร์ฟให้ข้านะโอ้โหดีเหี้ยไปทางเลวแล้วล่ะไปทางเลวเฮ้ย
เออ
โอ้ย
ขอ
ไม่กันไม่กันไม่กัน
อะไรอ่ะ
โอ้ยอะเฮ้ยอย่าไปกะโอ้ยเดี๋ยว
ไม่กันไม่เฮ้ยนี่นี่ตัวเยอะ
โอ้
เอ้าโอ้โหเพนเล่นอะไรวะเฮ้ย
ย
เออเล่นกระจอกกัน
ยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
ไอ้เหี้ยกะขา
โยนละ
ๆเสิร์ฟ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 เฮ้ยอะไร
เพื่อน
โย
ของมึงเนี่ย
โยโยละโยละวินเตอร์ไม่ตายโยน
เออเดี๋ยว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 
โยนก่อน
โยนเหี้ยขอเฮ้ยมึงจะแย่งหาพ่อหาแม่มึง
ใจเย็นดิ อ่า กูแค่ดีเฉยเอาได้ไงอะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยพลังแฝง ของมึงมันตีไปไอ้เหี้ยโคตรจังไรเลยสัตว์มึงให้ลูกน้องตีอ่ะเหี้ยแม่งสั่งลูกน้องอ่ะ ไม่แย่งคนอื่นได้แย่งกันได้
กูไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมึงใจเย็นก่อนดิ
เอ้ยอย่าช่วยดิเฉิงอย่าช่วยดิเฉิง
โอ้โห
เช็ค
เฉิงไม่ช่วยแต่เฉิงตาย
อ๋อ เออ
โอ้โห
กูตายเลย
ปินเตอร์มาเล่นต่อเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
เดี๋ยว ไม่เอาไม่เอา
ปีเตอร์เดี๋ยวช่วยปีเตอร์
กูโดน
รอก่อน
ช่วยเล่นช่วยเล่นไอ้กูไม่เกรียนกูเล่นดีๆกูเล่นดีกูไม่โยนเดี๋ยวกูไม่ใช่สายโยน
เกลียน กลับบ้านก่อนเลือดเหลือได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฮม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 รอเฮีย
เฮ้ย
เออ
อะไรแฮมไม่ช่วยกูกันเลยทีเนี้ย
อะไรอ่ะ
นี่ ฟันเทนติดคีด้วย1,000เองดูดิทิมเคน1,000อะเพนอะ
อี1,000
เออคี 1,000
เล่นเล่นเล่นเทนคี1,000
ไม่ไปถึงว่าเมื่อกี้ทิมอะทิมไอเพนอะ
นี่กูไม่เล่นลิง
มันหายเลย
เทนป่ะ
เทรนป่า
เทนโคตรโหดเลยโคตรแรงอะเฮ้ยแฮมแฮมแฮม
นี่อย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วย
เฮ้ยแฮมช่วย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 แฮมได้ช่วยแฮมได้เฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปอย่าทำลายเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหทำอะไรเพื่อนเหรอ
โอ้โห แฮมช่วยแฮม สวยแล้วอย่างนี้คือสวยแล้วอย่างนี้คือสวยแล้วแฮมตายคือสวยแล้ว
ไม่ภารกิจเราคือต้องวินเตอร์
เดี๋ยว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 โอ้ยเ
เอาปิเตอร์คนเดียวเนี่ย
อุ้ยไม่
เฮ้ย
กือบล้านเกือบ
แล้วเชิง
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเฉิงเฉิงคุณไม่ช่วยปินเตอร์เลย
ล้านเกือบล้าน
เสิร์ฟเสิร์ฟเฮ้ยให้ช่วยปินเตอร์เสิร์ฟ
เฮ้ยเดี๋ยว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 มาดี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 เออ
เอาแฮม
สุดยอดแวนใจเย็น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแวน
แวนใจเย็นนะลูก
แวนมันได้มันหิวตังค์แล้วแวนมันหิวตังค์แล้วแวนมัน
อยากตีป้อมอะ
<laughs> มันรอดแล้วมันรอดแล้ว
เฮ้ยกูออกเลยกูออกดิสเพลย์เฮ้ยสตรีมเมอร์
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดี
เออเดี๋ยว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 มึงยังจะดูกูตายอย่างงี้เหรอ
เฮ้ยดูดิโอน 500 อยู่แล้วโอน 500 วออยู่แล้ว
ไอปีเตอร์อย่าหนีดิ ปีเตอร์ไก่อ่อนนะปีเตอร์ โหดเลยปีเตอร์ไก่อ่อน
อย่างงี้ก็ได้เหรอ
เสิร์ฟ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 
เฮ้ยโอ้โอ้
มันยืนนานเนี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ยไอ้มวยมวย
โอ้โอ้โอ้
มวย
มวยเอาดิมวยมวยมวย
โอ้ โอ้สุดยอด
มวยแล้วเฮ้ยโอ้โหไม่
โอ้ยเหี้ยแม่ง
มันไม่ตายทีวะ
เชิงมันหนามันเล่นไฮยาเตะไอ้เหี้ยมันก็ต้องไม่ตายเป็นปกติอยู่แล้วแต่
ไอ้ตะวันเราไปโยนไปตายกันเลย
โยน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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูโดน
โยนโยนโยน
เออขอแวน
เกลียน
ก็โยนเลยก็เนี่ยก็โยนเนี่ย
แมวไม่โยนนี่ดูท่าวาร์ปถึงดูท่าวาร์ปกู
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดินเข้าป้อมหน่อย
เฮ้ย
ตะวันโดนอะไร
หายไปเลย
ตะวันโดนปีเตอร์จับลากขาลงมาในโลกอะ
ลงหลุม
เออ
ปีเตอร์เอาหน่อยดีปีเตอร์
เอาอยู่แต่ว่าขี้เกียจแล้วเฮ้ยโอ้โอ้โอ้600วอคืออะไร
โอ้ยอะไรวะ
ไอแฮมปีเตอร์มาขโมย buff เองด้วยนะไอแฮม
โอ้โหแฮมแฮมอย่าง
มึงต้อง
โอ้โห
นี้แฮมต้องเสิร์ฟแล้วแหละแฮมแฮมต้องเสิร์ฟแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แฮมแฮมต้องเสิร์ฟปินเตอร์
กูโดนแกล้ง
ไอเฉิงดูเฉิงดูไอเฉิงดูไอปีเตอร์มันเดินไปตี buff แดงเว้ยมันไม่ยอมมาช่วยเอง
เอ็นแม่งส่วนตัวกับกูหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
ไม่ปีเตอร์มันไม่ช่วยเองอะเมื่อกี้
แฮมเสิร์ฟแฮมเสิร์ฟ
เออ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มาช่วย
เดี๋ยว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 เจ้ามึ
กูยืนดูกูยืนดู ยืนดูโง่
งอย่าดิ เออ
กูโยนกูโยนละกูโยนละ
กูว่าไม่น่าดี
เนี่ยแล้วปินเตอร์ก็ไม่ยอมช่วยกู
กูเพิ่งมาไง
เฮ้ยอย่าให้ปีเตอร์ได้เงินเว้ยไม่ให้
อย่าถอยถอยทุกคนถอยเลยถอยเลยถอยเลย
นี่ก็ได้เออ นี่ก็ได้เต็มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะเอาอีกเหรอ
ไอ้เชี่ยนี่เป็นแย่งทุกอย่างในชีวิตคนอื่น
เฮ้ยเพื่อนมาเร็วๆเดี๋ยวเสริมให้
เสิร์ฟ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 ฆ่าเมื่อไหร่จะฆ่าปินเตอร์นะมันจะต่อย
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมาก
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะฆ่าไฮยาเตะไอ้เหี้ยมึงเล่นเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออขาด
ไปไหน
เฮ้ยทำโดน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันฆ่าโอ้ปินเตอร์มันยัง
เอาให้
มันใส่
ล้านอีก
ทำไมมันไม่เอาแบบเอา
หมด มันใส่หมดชุด
skill เออทำไมมันไม่เอาวิเตอร์อะวิเตอร์มันได้เงินมัน
เฮ้ย
เอาปินเตอร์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 ดิกูลากเข้ามาโอ้โหมึงไม่ฆ่า
มันใส่หมดชุดให้เขาคนเดียว
เจ้าทำเหี้ยอะไรน้อง
ปินเตอร์เลยฆ่าปินเตอร์
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าปินเตอร์ฆ่าปินเตอร์
เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้ว
สวยสวยสวยเฮ้ยกูยืนดูเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยพี่ตาเกินอยู่พี่ตาเกินเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้วเว้ยเลยนะ
carry เนี่ย
What the fuck
ไม่ฆ่ามาไถทอ
พินเตอร์มันไม่ตายเราจะจบอ่ะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ
โอ้มันยังไม่ตายไอ้เหี้ยเขาบอกไม่เลือดมันเยอะ
เรื่อง
เลื่อนมันเท่าไหร่วะ
ขนาดไหน
โอ้ตายแล้วตายแล้วรับ damage ไปเท่าไหร่รับ damage ไป20,000 กว่าทำรางวัลไปแล้ว
กูขำไปกูเล่นต่อไม่ได้เลย
ตีป้อมเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บ
เอออย่าจบดิเตอร์เตอร์ลำในบ่อเตอร์เองต้องลำในบ่อก่อนเองต้องตายก่อน
เฮ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บ
ลำในบ่อลำในบ่อเอ้ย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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอย
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งอ๋อตาโอ้ยเหี้ยเอ้ยสุดยอดสุดยอดคีบ
เอา
ไม่ตายด้วย
สุดยอด
ใครตีป้อมอ่ะใครตี
คีบตีคีบตี
เอลินดอร์ตีกูเห็น
เอาละ
เออ
อ้าว
ไม่คือเขาพยายามตีฝั่งตรงข้ามแต่มันเป็นป้อมอ่ะมันล็อกป้อม
ปีเตอร์ไม่ตายเมื่อกี้กำลังจะตายเนี่ยแบบร้อย
report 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 เอลินดอร์
เดี๋ยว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 
ตาย
กลัวไม่น่าดีกลัวไม่น่าดี
อุ้ยเจ็บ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 ไอ้เหี้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ